สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ป้าแมวพามาบ้านพี่พรทิพย์นะคะท่านผู้ชม บ้านพี่พรทิพย์วันนี้บอกว่าจะขายบอนให้ถูกๆไปเลยป้าแมวป้าแมวก็เลยต้องรีบวิ่งมานะคะท่านผู้ชมค่ะไอ้เพราะย้อนบอนถูกๆนี่แหละป้าแมวอยากเห็นว่ามีอะไรบ้างเนาะท่านผู้ชมจะได้เอาไปไว้เชยชมสวยๆกันนะคะ ป้าแมวขอกราบ น้ำใจงามๆของ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่ช่วยซื้อน้ำพริกป้าแมวไปบางบางครั้งป้าแมวก็ส่งผิดส่งถูกป้าแมวก็ขอกราบขอโทษตรงนี้ไว้กลางดวงใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวขอกราบขอบคุณมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีนะคะกดติดตามด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฝาก ฝากหัวใจน้อยๆของป้าแมวไว้ในกลางดวงใจของทุกท่านด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะต่อไปป้าแมวจะมาเริ่มบอนสีกันเลยนะคะท่านผู้ชมป้าแมวชอบมากนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นบอนสีมหาโพธิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ อ่าน้องพรทิพย์เขาบอกว่าเขาจะลดให้ท่านผู้ชมนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมเขาบอกว่ากระถางละสองร้อยโอ้โหป้าแมวนิดอยาก ชอบจริงๆท่านผู้ชมค่ะกระถางละสองร้อยนะสีมหาโพธิ์เนี่ยเป็นบอนเก่าแก่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดว่าเขา อ่าโตไปแล้วอ่ะใบเขาจะกัดสีชมพูบางต้นเขาก็จะออกด่างนะท่านผู้ชมจะออกด่างนะป้าแมวบอกย้ำนะจะออกด่างอันนี้ไม่ใช่เบบีนะคะกระถางละสองร้อยนี่ไม่ใช่เบบีนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ใช่เบบีนะ เอาเดี๋ยวเริ่มแรกให้น้องพรทิพย์ฝากเบอร์ก่อนค่ะ
ศูนย์เก้าหกหกหกห้าหนึ่งสองเจ็ดแปดค่ะ
นี่นะคะเบอร์บอลพี่เอเบอร์พี่พรทิพย์นะคะท่านผู้ชมค่ะอ่าอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้คุณหลวงค่ะ
คุณหลวงเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
นี่นะคะคุณหลวงนะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชมค่ะสีมหาโพธิ์อ่ะนี่ท่านผู้ชมดูใบเขาเริ่มกัดด่างนะคะกัดด่างนะป้าแมวย้ำนะให้ให้ ให้ท่านผู้ชม เอฟ ก่อนนะป้าแมวยังไม่ เอฟ นะนี่กระถางละสองร้อยบาทนะเดี๋ยวป้าแมวต้อง เอฟ แล้วล่ะกระถางหนึ่งละอืมอยู่ในใจป้าแมวนี่แหละนะท่านผู้ชมนี่เอา ท่านผู้ชมดูนะป้าแมวให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะป้าแมวยังไม่ เอฟ นะท่านผู้ชม ท่านใด เอฟ ก่อนก็ได้สวยๆไปนะคะท่านผู้ชมป้าแมวให้ดูนะ นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นบอนเก่าแล้วนะคะท่านผู้ชมขานี่นะ ต่อมาเป็นไอยเลศกระต้นนี้ เขาบอกว่าให้ร้อยห้าสิบเท่าป้าแมวเลยท่านผู้ชมขานี่นะคะสวยๆเลยท่านผู้ชมขาร้อยห้าสิบนะคะไอยเลศนะต้นนี้สวยมากค่ะท่านผู้ชมขานะ ต่อมาเป็น อาจารย์มั่นเท่าไหร่เนาะ
อาจารย์มั่นเอาไปร้อยห้าสิบค่ะ
นี่นะคะมีสองกระถางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมแล้วต่อมาเป็นนางไหมไหนไหนไหนเมื่อกี้ไซส์นี้เท่าไหร่เอ่ย
ไซส์นี้เอาไปห้าสิบบาทค่ะ
นี่ท่านผู้ชมรีบมานะไซส์นี้ห้าสิบบาทนะเดี๋ยวนะป้าแมวให้ดูอีกนะ ไซส์นี้กำลังเริ่มกัดสีท่านผู้ชมขาเริ่มกัดสีนะมีสามใบเท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
นี่เจ็ดสิบบาทนะคะแอบสองใบนี่เขาขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะท่านผู้ชมขาพี่พรทิพย์ขอหนึ่งร้อยนะอันนี้กัดสีสวยนะท่านผู้ชม นี่ใช่อยากได้เดี๋ยวโทรมาต่อกันเอานะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
พญาพันวังค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
นี่ท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาทกัดสีแล้วรีบมานะคะท่านผู้ชม แล้วป้าแมวก็ชอบสาวเชียงใหม่คือสาว
สาวสันกำแพงค่ะ
ใช่สาวสันกำแพงเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ค่ะ มีสองกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะมีสองกระถางนะ อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้กุมภกันค่ะ
เท่าไหร่คะ
อันนี้ขอเก็บค่ะหมดแล้วเหลืออยู่ต้นเดียว
เอาหมดแล้วเนาะ ต่อมาต่อมาด้านนี้ค่ะ
อันนั้นหงเหมราชค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
สองร้อยบาทค่ะบอล
หงเหมมาลาดเป็นบอลเก่าเนาะ
ใช่บอลเก่าหายากค่ะ
อืม สองร้อยบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะสองร้อยบาท
มีกี่กระถางคะ
มีอยู่สองกระถางค่ะ
นี่นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ผีเสื้อสมุทรค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะสวยๆแบบนี้
อันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะอ่ะแนะนำเลยค่ะ
อันนี้ฉัตรชบาค่ะฉัตรชบาหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เท่า จ้ะกระถางละหนึ่งร้อย
ค่ะอันนี้ฤาษีมงคลค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะมีอยู่สี่กระถางนะคะ
จ้ะ จ้ะพูดดังๆนะคะ
อันนี้ นางสวาหะค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะ
นายจันหนวดเขี้ยวมีอยู่สองกระถางค่ะเอาไปร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ อืมไม่แพงนะจ๊ะหนวดเขี้ยวกระถางละร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมค่ะ รีบมานะคะพี่พรทิพย์วันนี้มีบอนสีสวยๆค่ะ
อันนี้ดาบฟ้าฟื้นค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะ
จ้ะ สวยๆเลย
แล้วก็วังทองเหลืออยู่หนึ่งกระถางค่ะ
จ้ะ
เอาไปร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สาวนครสวรรค์ค่ะ ติดด่างนะคะ
อืม สวยสวยติดป้ายแล้ว
ค่ะเอาไป ร้อยห้าสิบบาทค่ะมีอยู่สองกระถางค่ะ
จ้ะ
แล้วก็จะมีบ่อเงินบ่อเงินหนึ่งร้อยบาทค่ะไซส์โตๆเลยค่ะไม่ใช่
ใช่ไซส์ใหญ่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืมต่อไปจ้ะ
แล้วก็อันนี้จะมีอันนี้บอนลูกไม้บอนกาบค่ะเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะเท่าไหร่ โอ้โหท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาทไซส์เบลเลอร์เลยท่านผู้ชม
ค่ะ แล้วก็จะมีลูกนายเมืองค่ะซื้อมาในนามนายเมืองค่ะ
จ้ะ
เอาไป เจ็ดสิบบาทค่ะ
โอ้ในเมืองเป็นบอนเก่านะหนู
ใช่แต่ไม่มั่นใจไงคะเพราะว่ามันเป็นลูกตัวนี้หนูผ่าจากตัวนี้ค่ะ
อืมค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมต้นต้นลูกกับต้นแม่นะเดี๋ยวป้าแมวหนูหยิบหยิบต้นลูกมาสิ นี่นะคะ คือต้นแม่เขานะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะต้นลูกเขานะคะให้เท่าไหร่คะ
เนี่ยค่ะ เจ็ดสิบบาทค่ะ
มีกี่กระถางคะ
มีอยู่ ห้ากระถางค่ะ
นี่นะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทวันนี้เป็นบอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะแล้วบอนแบบนี้ล่ะ
อันนั้นลูกไม้ค่ะลูกไม้ลูกเมล็ดของเมล็ดเพชรสุวรรณโชติค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะมองดีๆเหมือนเหมือนบอนนาคราชแต่ไม่ใช่นะคะเป็นบอนลูกไม้นะแนะนำต่อจ้า
ลูกไม้เหมือนกันค่ะลูกไม้หนึ่งร้อยบาททุกต้นเลยค่ะ
เห็นว่ามีไก่ทองด้วยนี่
ค่ะเนี่ยไกรทองอันนี้ต้นแม่ค่ะ
จ้ะแล้วต้นลูกล่ะ
อันต้นลูกเจ็ดสิบบาทค่ะเหลืออยู่ไม่กี่กระถางค่ะ
อืม เขาจะป้ายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมสวยๆนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็จะมีไก่ราชาวดีเจ็ดสิบบาทค่ะ
จ้ะ
ไซส์โตนะคะไม่ใช่ไซส์เล็กนะคะ
อืมแล้วด้านนี้ล่ะอะไรสวยๆเนี่ยลูกไม้
ลูกไม้ค่ะ
เนี่ยเท่าไหร่แดงๆนี่นี่นะคะท่านผู้ชมลูกไม้หนึ่งร้อยบาทนะเอออันนี้อะไรเนี่ย
หนึ่งร้อยบาทหมดเลยค่ะ ลูกไม้เหมือนกันค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยนะคะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยนะ ท่านผู้ชมขานี่เป็นต้นแม่เพชรพันล้านนะคะท่านผู้ชมนี่นะต้นเขาแก่ตัวแล้วนะสีเขาจะสวยนะคะ นี่นี่คือต้นลูกที่พี่พรทิพย์ผ่าหัวไว้นะคะ เท่าไหร่เอ่ย
ห้าสิบบาททุกกระถางเลยค่ะ
อืมกระถางละห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะป้าแมวให้ดูนะ เดี๋ยวนะ กระถางบางกระถางก็มีสองใบหนึ่งหลอดบางกระถางก็มีสามใบนะคะท่านผู้ชมนะเพราะเขาเพิ่งเริ่มแต่ว่าถือว่าเขาเริ่มจะกัดสีแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะเพชรพันล้าน
กระถางนู้นสองร้อยห้าสิบ
อ๋อตรงนี้อันนี้สองร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีหัวค่ะมีลูก
ฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมฟอร์มกอนะสองร้อยห้าสิบบาทนะนี่นะคะ กัดสีแล้วนะเพชรพันล้านนะคะ ฟอร์มกอสองร้อยห้าสิบบาทสวยๆแล้วกระถางใหญ่ไม่ขายเหรอคะ
ไม่ขายค่ะ เก็บไว้ทำแม่ค่ะ
<laughs> อ่า ต่อไปดูด้านนู้นจ้า ไหลด่างเท่าไหร่คะเนี่ยไหลด่างเนี่ย
ห้าสิบบาทค่ะ
กระถางละห้าสิบบาทโอ้โหท่านผู้ชมค่ะไหลด่างเรานะคะสวยๆนะกระถางละห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวพาดูนะ เอฟทันไหมคะเอฟทันไหม นี่นะคะท่านผู้ชมกระถางละห้าสิบบาทจ้า อ่ะต่อมาแนะนำเลยจ้า
อันนี้ขุมทองค่ะ
จ้า
ขุมทองสองร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ
เงินแสน เงินแสนสองร้อยค่ะ
จ้า
อันนี้เพชรเจ็ดสีค่ะ ด่างแล้วนะคะ
อืมเท่าไหร่เอ่ย
เอาไปสามร้อยบาทค่ะ
จ้า
แล้วก็อันนี้
ยอดมงกุฎ
ยอดมงกุฎค่ะ ลุ้นด่างค่ะ
จ้า
ตอนนี้เอาไปสองร้อยค่ะ
จ้าเอ้าต้นนั้นด่างเลย
ตอนนี้ด่างขอสามร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้โห ท่านผู้ชมรีบมานะด่างแล้วสามร้อยห้าสิบ
แล้วก็อันนี้เศรษฐีหมื่นล้านค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
เอาไปสองร้อยค่ะ
จ้ะไม่ด่างเนาะไม่ด่างรุ่นด่างจ้ะ
ค่ะไม่ด่างค่ะ ลุ้นด่างค่ะ
ชมพูทวีปค่ะ
ชมพูทวีปไซส์นี้ห้าร้อยบาทค่ะ
จ้า
ไซส์เล็กนะแต่ก็ไม่เล็กแล้วนะคะ
ไม่เล็กแล้วนะอืมไม่เล็กแล้ว
ค่ะ ไซส์นี้ขอแปดร้อยค่ะ
จ้าไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ล่ะ
ไซส์ใหญ่ขอเก้าร้อยค่ะ
อืมท่านผู้ชมค่ะดูนะดูนะสวยๆนะท่านผู้ชมนี่นะคะสร้างหัวแล้วนะ นี่ อ่าต่อไปเลยจ้า อับสรสวรรค์
อับสรห้าร้อยบาทค่ะ
จ้า
มีสองกระถางค่ะ
สวยๆ อืมสวยๆ
พรหมพิมานก็ห้าร้อยค่ะ
อืมป้ายสวยมากเลย
สีสาครเอาไปสองร้อยบาทค่ะ
จ้า
หนึ่งใบกับหนึ่งหลอดค่ะ
จ้า ยักษ์ปักลัน
ยักษ์ปักหลันเอาไปสามร้อยห้าสิบค่ะ
อืมสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็จะมีหนุมานเข้าเฝ้า
ยักษ์ปักหลันยังไม่ป้ายเหรอหนูทำไมมันจะป้ายไหมเนี่ย
ยังไม่ป้ายค่ะ มันก็ป้ายนะคะ ต้นอีกต้นหนึ่งก็ป้ายแล้วค่ะ
อีกป้ายไม่ขายเหรอ <laughs> อยู่ไหน
อยู่นู่น
<laughs> อีกป้ายต้นป้ายเท่าไหร่ต้นป้ายเท่าไหร่อ่ะ
ต้นป้ายห้าร้อยค่ะ
อ่ะต้นป้ายห้าร้อยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมองไม่เห็นนะเดี๋ยวขอถามพี่บนทิพย์นะไหนหนูไหน
นู่นนะต้นนู้นนะ
ไม่ไม่เห็นนะท่านผู้ชมป้าแมวมองไม่เห็นนะอ่ะท่านผู้ชมเห็นก็เอฟนะต้นต้นป้ายห้าร้อยนะท่านผู้ชมไม่ป้ายสามร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชมไม่ป้ายนะสามร้อยห้าสิบนะต่อไปจ้ะ
ใบ อันนี้เก้าทับค่ะ
จ้ะ
ต้นละ ร้อยห้าสิบค่ะ
เก้าทับลุ้นด่างนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะแม่ด่างนะคะ ผ่าจากแม่ด่างเลยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็นางพิชุดาค่ะ
จ้ะ
สองร้อยบาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้รัตนสินลุ้นป้ายค่ะ
จ้ะ
เอาไป หนึ่งร้อยบาทค่ะสองกระถาง
อืม แล้วที่ป้ายแล้วล่ะ
อันนี้ป้ายแล้วเอาไปสามร้อยบาทค่ะ
จ้า
แล้วก็จะมีหนุมานเข้าเฝ้ากับอมพระพาต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทนะป้าแมวพาดูนะ
แล้วก็นพเก้าค่ะ
เท่าไหร่คะไซส์นี้
ไซส์นี้ห้าร้อยบาทค่ะ
จ้าท่านผู้ชมถามหามาแล้วนะนพเก้าไซส์นี้ห้าร้อยบาทแต่เพชรเจ็ดสีล่ะ
เพชรเจ็ดสีอันนี้ลุ้นด่างค่ะ เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
นี่ท่านผู้ชมรีบมานะหมดแน่นอนไม่ต้องกลัวนะท่านผู้ชมชอบอยู่แล้วแล้วด้านนู้นอะไรเอ่ยไม่ขายเหรอ
อันนี้ นางเกาค่ะ
เกาสุริยาเท่าไหร่จ๊ะ
ค่ะเอา เอาไปกระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ละ อ่าร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมค่ะต้องคิดก่อนนะเขาบอกวันนี้เขาจะลดนะเขาก็ลด ว่าจะลดเท่าไหร่ดีนั่นนี่นะคะท่านผู้ชมนั่นคือแม่นะคะต้นแม่นะนางเกาสุริยานะคะท่านผู้ชมนี่คือต้นลูกนะขายแค่นี้แล้วต้นโตๆแบบนี้ไม่ขายเหรอคะ
แม่ค่ะ อ๋อ น้องยังไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
อ๋อยังไม่แข็งแรงเนาะตรงนี้แข็งแรงแล้วใช่ไหม
ค่ะ แข็งแรงแล้วค่ะ
อืมร้อยห้าสิบท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวพาดู
มีชายชนไซส์นั้นห้าร้อยบาทค่ะ
เท่าไหร่ สามใบหนึ่งหลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมสามใบหนึ่งหลอดห้าร้อยใช่ป่ะพูดผิดไหม
ใช่ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะแดงทุกใบเลยนะคะ
อืมห้าร้อยบาทจ้ะ เห็นมีว่ามีเจ้าหญิงตรงนู้น
ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
คุณหญิง
คุณหญิงเท่าไหร่เอ่ย
อันไซส์นั้นเอาไว้ตั้งแม่ค่ะ
ตั้งแม่ขายตอนนี้
ตอนนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมรีบมานะอ้าวบอกเบอร์อีกหน่อยนึง
ศูนย์เก้าหก หกหกห้า หนึ่งสองเจ็ดแปดค่ะ
จ้ะเอ๊ะเห็นว่ามีศิลานักปราชญ์เบบีขายไหม
ศิลานักปราชญ์
น่ะเบบีขายไหม
เบบีเอาไป ร้อยห้าสิบค่ะ
หยิบให้ดูหน่อยสิ
นี่เลยค่ะ
นี่ท่านผู้ชมร้อยห้าสิบบาทนะคะก็ก็ไม่ประมาณเท่าครึ่งนิ้วก้อยเราเนาะถูกกว่านิ้วก้อยหน่อยนึงนะท่านผู้ชมนะศิลานักปราชญ์นะคะท่านผู้ชมค่ะศิลานักปราชญ์นะร้อยห้าสิบบาทมีสองกระถางใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีอยู่สองกระถางค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมอืมนี่นะคะ บ้านพี่พรทิพย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ รีบมาเดี๋ยวป้าแมวปล่อย YouTube แล้วท่านผู้ชมก็ กดหาพี่พรทิพย์ได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่พรทิพย์นะคะพี่พรทิพย์มีอะไรมีอะไรฝากไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ